สวัสดีครับคุณผู้ชม ภาพชีวิต จะพาคุณผู้ชมสัมผัสเบื้องหลัง โคราชฟิล์มเฟสติวัล หรือเทศกาลหนังสั้นโคราช หนังสั้นกับคนโคราช เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น รับชมได้เลยครับ ภาพชีวิต ตามติดทีมงานหนังสั้น Korat2film ถ่ายทำหนังสั้นเรื่อง หนังเถื่อน เพื่อที่จะนำมาฉายในเทศกาลหนังสั้นโคราช บรรยากาศการถ่ายทำเต็มไปด้วยความสนุกสนาน อบอุ่น กลมเกลียว
คือเล่นหนังสั้นกับทางกลุ่มนี้มาหลายเรื่องแล้วเนี่ย
ใช่ใช่พี่ครับ
ลองลองลองช่วยเล่าให้ฟังดิว่าไอ้เรื่องใหม่ล่าสุดเนี่ยหนังเถื่อนเนี่ยมันต่างกับเรื่องกันก่อนที่เคยเล่นมายังไง
ต่างกันต่างกันเยอะเลยครับ ต่างจากตรงที่ว่าหนึ่งมี action เข้ามา แล้วเราไม่เคย action โดนตีโดนกระทืบอะไรอย่างเงี้ยครับ น้องมันทำพลาดบ้าง โดนจมูกบ้าง โดนหน้าบ้าง
ชื่อหนังเถื่อนครับ มันเป็นเรื่องกับของผู้ชายสองคนนะครับ ที่ทำงานอยู่ที่โรงหนัง เมื่อมีผู้หญิงเข้ามาความรักก็สร้างปัญหาให้เขา
พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่ตอนนี้คนดูจำนวนคนดูในโรงหนังเนี่ยมันน้อยลงอาจจะเป็นเพราะว่าแผ่นผีที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนลมหายใจสุดท้ายของโรงหนังท้องถิ่นนะครับ ที่ค่อยๆหายไปทีละโรงทีละโรงเพราะว่ามันมีคนบางกลุ่มที่มักง่าย ขโมยหนังออกไปขายไปทำแผ่นขายอย่างเงี้ยครับ
ไอเดียเขาดีนะคิดแบบสร้างสรรค์ไง
เรื่องนี้สนุกผมว่ามันสนุกดีทุกฉากนะ มันสนุกทุกฉาก มันสนุกทุกตอนเลย
คือหนังเรื่องนี้มันจะไปฉายในเทศกาลหนัง <laughs> เทศกาลหนังหนังกลางแปลงที่เราจะจัดนี่แหละโคราช Film Festival เป็นคอนเซปต์ประมาณว่า อยาก อยากรักษาคุณค่าของการดูหนังในจอใหญ่ในโรงใหญ่ไว้พล็อตเรื่องประมาณว่าเหมือนเป็นเพื่อนรัก คู่หนึ่งอะไรแบบเนี้ย ทำงานอยู่ที่เดียวกันในโรงหนังอะไรแบบเนี้ยแล้วคราวเนี้ยอีกคนนึงมันเหมือนกับว่าโกง ไปแอบซูมหนังเอาหนังไปฉายอะไรแบบเนี้ยครับไอคนนึงเลวคนนึงดี คราวนี้ไอ้นี่ก็จะจะพยายามเตือนแต่เตือนยังไงให้มันแบบให้เจ้านายมันไม่รู้ว่ามันเป็นพวกเดียวกันอะไรแบบเนี้ย
เล็ก พี่เฮ้ยยืนทำหาอะไรแถวนี้ ดูเวลานี่ หนังเข้าฉายแล้ว ไปไปไปทำงาน ได้รับบทเป็นยุทธประมาณว่าเป็นคนสองบุคลิก ภาพหนึ่งก็จะเป็นคนดี อีกอันหนึ่งก็จะเป็น ตัวโกงที่คอยหักหลังเสี่ย ก็ต้องซ้อมครับก็ต้องทำการบ้านมาเพราะทีมงานเขาทำหนังมาหลายเรื่องแล้วผมก็เพิ่งได้รับบท เด่นๆมาก็เพิ่งครั้งนี้แหละครับ
เฮ้ยเล็ก
ครับพี่
คือว่าช่วงเนี้ย เอ็งหลบไปพักก่อนเว้ย
อ้าวต้องงานในโรงหนังนะพี่
เริ่มระแคะระคายแล้ววะ
อ้าวพี่อย่างนี้พี่ก็ถีบหัวผมส่งดิวะ
เฮ้ยเล็กใจเย็นสิ
ครับโอเค เอา
ผมได้รับบทเป็นเสี่ยปิงเสี่ยปิงซึ่งเป็นเจ้าของโรงหนังนะครับเป็นเจ้าของโรงหนังแล้วก็บังเอิญว่าหนังเนี่ย ถูกลักลอบ ขโมยไปไปขายนะนะไปขายไปก๊อปปี้ไปอะไรแบบเนี้ยก็เหมือนกับโลกแห่งความเป็นจริงทุกวันนี้ ทั้งหนังทั้งเพลงทั้งอะไรก็โดนก๊อปไปหมด มันก็น่าเจ็บปวดอยู่สำหรับคนทำหนังสำหรับคนคิดงาน ตื่นเต้นเหมือนกันครับก็ไม่รู้จะออกมาไงก็พยายามทำให้ดีสุดครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะฮะ
มึงรู้ไหม ว่าหนังเรื่องหนึ่งอ่ะ เขาสร้างกี่เดือนกี่ปีวะ เขาหมดเงินไปเป็นล้านอ่ะ แม่งไม่ดูกูไม่ว่า เสือกขโมยหนังไปขายอีก เฮ้ย มึงนี่เป็นแสบจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ซ้อมก่อนเดี๋ยวเก็บจริงอ่ะจะถ่ายเปิดมาเดินแต่ละฝั่งถ่ายทีละคัททีละคัทแต่ตอนชาร์จอ่ะ ตอนชาร์จจะตามได้เป็นทีมันรถคัทแรกนะพอเข้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ในการ ทำฉากแอคชั่นนี้ก็คือสิ่งที่ต้องกังวลคืออะไรครับ
ความความแม่นยำของคิว ความเข้าใจคิว แล้วก็เล่นให้ปลอดภัยแต่สมจริง ก็ต้องใช้ภาพ cutting ช่วยเยอะๆ เพราะคนไม่เคยเล่นมันจะยาก
เราเคยเล่นฉากแอคชั่นมาก่อนหรือเปล่าครับ
ไม่เคยพี่ดราม่ามาโดยตลอดเดี๋ยวลองกันครับวันนี้
อันนี้คืออะไรครับ
เขาเรียกว่าเกาะอ่อนครับพี่
เขาให้มาทำอะไรครับ
มาถีบคนนะ
แล้วเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
มันนะ สะใจมากได้ถีบคนที่อยากถีบมานานแล้ว
Action!
โอเคลบ
โทรไปศูนย์แปดสอง ครับ มอกูตอบข้าด้วย
Everywhere I go, just rocking and a rolling. Everywhere I go, just rocking and a rolling. Everywhere I go, just rocking and a rolling. Make me feel like a rocking
มันดีพี่สนุกดีโดนถีบทั้งวันเลยพี่เจโดเก่งเก่งมากแล้วช่วยออกแบบคงคิวกำกับด้วย ลงตัว เจอมืออาชีพที่เขาเป็นคิวบูจริงๆเป็นผู้ช่วยผู้กำกับคิวบูของเมืองไทยจริงๆอะไรเงี้ยเขากลับมาจากกรุงเทพเพื่อที่จะมาช่วยเราถ่ายที่โคราชเนี่ยเออพี่เขาโอเคผมก็เลยอยากจะเต็มที่แล้วเขาก็สอนวิธีหลายๆอย่างมันได้ความรู้เพิ่มเติม
กล้าเหรอบอสเนี่ย เลือดมึงนี่เอาสิ คนอย่างมึงอ่ะ ตบตาคนอย่างกูไม่ได้หรอก เก็บให้เรียบร้อยเว้ยส่วนอีนั่นอ่ะมึงเอาไปสุกกันเลย
นางเอกก็น่ารักดีครับเก่งน้องก็เก่งดีน้องแทนใจเก่งเก่งถือว่าเก่ง ไม่คิดว่าน้องเขาจะร้องไห้ได้ฉากนั้นซีนนั้นแบบ น้ำตาตกใส่หน้าเฮ้ย น้องเขาเล่นได้ก็เราเรา ดีใจ เราอะอิจฉานายว่ะอ้น คนที่เข้ามาดูอ่ะ จะได้รู้เลย ว่าคนทำหนังคนทำละครอ่ะมันเหนื่อยแค่ไหนมันลงทุนเยอะแค่ไหนอย่างวันนี้เราก็ถ่ายดึกอ่ะตอนนี้ก็กี่โมงเข้าไปแล้วจะเที่ยงคืนละจะเสร็จหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ ลากมาตั้งแต่สองโมงเช้ายังไม่ได้หยุดยังไม่ได้พักเลยเปลี่ยนโลสองโลสามโล
รอติดตามแล้วกันหนังมันแบบบู๊สุดๆนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายอะไร
ภาพชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสารคดีแห่งชีวิตเป็นไปตามลิขิต ของเราเอง